สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คือวันสุดท้ายที่เราอยู่ที่ Taiwan กันนะคะ แต่ว่าเครื่องเราอ่ะจะออกตอนเย็นใช่ไหม เราก็เลยกะว่ามีเวลาเยอะ เดี๋ยวจะมาแวะดู Aquarium ของเขาหน่อยนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ Xpark กันนะคะ แต่ก่อนไปเนี่ยเราจะต้องเอากระเป๋า นี่ เราเอากระเป๋ามาด้วยใช่ไหม เราก็เลยจะไปหาที่ฝากกระเป๋าก่อน ตอนนี้เราอยู่ที่ Gloria Outlet นะ เขาบอกว่าที่เนี่ยจะมีที่ฝากกระเป๋า แล้วเราฝากกระเป๋าเสร็จ เดี๋ยวเราไปที่ Xpark กันค่ะ ไปไปกัน <laughs> ที่ฝากกระเป๋านะทุกคนมันจะมีภาษาไทยด้วยเนี่ย อันนี้ก็คือ กดมาได้เลย แต่ว่าตอนนี้ก็คือ ช่องใหญ่อะมันเต็มหมดแล้วนะ ว่างแค่ช่องเล็กช่องเดียว เราใส่กระเป๋าไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเอากระเป๋าของเราไปด้วยนะ เรามาที่ล็อกเกอร์อันใหม่แล้วนะ ฝาก สิบเอ็ด เมื่อกี้เราใส่ สิบเอ็ด เข้าไป อ่า ใส่ Easy Card หกสิบ ใช่ไหม แต่ตรงไหนอ่ะ สแกน อ่า Easy Card ขอบ this อ๋อ เอาใหม่ Easy Card N อืม เอาใหม่ สิบเอ็ด นี่ทุกคนเรามาฝากกระเป๋าตรงนี้นะ พี่รปภเขาพาเดินมา ตรงนี้ฝากเมื่อกี้ก็คือ หกสิบ เหรียญนะ แล้วก็เดี๋ยวมารับเราก็เอาใบมาสแกน ตอนแรกคิดว่ามันจะไม่จานใหญ่ขนาดนี้นะเนี่ยเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนเลย โอ้ยน่ากิน อ๋อน้ำเราสั่งน้ำเย็นไปนึกว่าจะได้น้ำเป็นขวด <laughs> ได้มาเป็นแก้ว <laughs> น่ากิน เดี๋ยวมาดู นี่ทุกคนดู น่ากินมาก อันนี้เป็นไก่ทอดกับแบบว่าเต้าหู้ แล้วก็มีผักเป็น side dish นี่ น่ากิน ส่วนอันนั้นคืออะไรคะ
สไลด์บีฟ
Sliced beef โอ้ เนื้อดูแบบว่านุ่มๆ นุ่มไหม
ร้อนๆเลยครับ
ร้อนๆเลยมาอย่างร้อนๆเลย น่ากินมาก อ้าว อันนี้มาพร้อมกับแตงกวาใช่ไหม แตงกวาโรยเกลือเหรอ
ไม่รู้ไม่กิน
ไม่รู้ <laughs> นี่ มาที่ของเราดีกว่า อันเนี้ยมันมีเต้าหู้ คืออยากกินเต้าหู้ไม่ใช่อะไร แล้วก็อยากกินไก่ทอดด้วยเรื่องของเรื่องอ่ะ เออ ไก่ก็คือน่ากินมาก นี่ ไก่จริงๆน่าจะอยู่บนข้าวแล้วมันน่าจะกลิ้งลงมาตอนถืออะไรโอ้ยน่ากิน มากินดีกว่า ตะเกียบก็
น่าจะ
เมื่อไหร่จะจะใช้ตะเกียบเก่งจังที <laughs> ไม่น่าจะเป็นไปได้ไหมเออโตขนาดนี้ก็ยังคีบอะไรไม่ค่อยขึ้นอยู่อ่ะเดี๋ยวขอชิมนี่เต้าหู้ก่อน
มาบ่อย
อืม
ๆดีไหม
ดีอ่ะ
น่าอร่อยเนาะ
อุ้ยเต้าหู้แบบนุ่มๆชอบเต้าหู้อ่อนนะมันแบบว่ากินแล้วมันแบบนุ่มๆดึงๆดีอ่ะ
แต่ อันนี้เสียงมากเลย
แล้วตัวน้ำเขาอ่ะไม่ได้เผ็ดมากนะเราสั่งแบบว่าสามสิบเผ็ดสามสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะแต่ยังไม่ได้คนนะเพราะว่า เขาจะมีแบบว่าตรงที่ใส่ผงโรยๆมาอันนี้คือชิมน้ำตรงที่ยังไม่ได้ใส่ผงโรยอ่ะก็คืออร่อยอ่ะ มันเป็นน้ำข้นๆคล้ายๆราดหน้าแต่มันไม่ใช่รสชาติราดหน้าอืมบอกไม่ถูกอร่อย
ตอนนี้ถูกกว่าร้านนู้นสองเท่า
หืม ไก่อย่างร้อนอ่ะ แต่ไก่อร่อยมากเลยอ่ะ ไก่มันแบบว่า ไม่แห้งเลยทอดมายังแบบว่าฉ่ำๆอยู่ข้างใน เห็นไหมไม่เห็นหรอก <laughs> ผักอันนี้เป็นผักกวางตุ้งลวกธรรมดาเลยนะ เนี่ยไม่ใส่อะไรเลย แต่ว่าอร่อย มันมีความแบบกรอบๆอะไรอย่างเงี้ย ได้กินผักเพิ่มไปมันก็ดี
คนไทยเดินมาสี่รอบเลยไม่มีใครกินชี้ๆแล้วก็เดินหนีไป
อืม
เขาเห็นมีเต้าหู้เผ็ดๆ
แอบชิมอันนี้หน่อยแตงกวา
ทำไมอร่อยกว่าในเมือง
อืม แตงกวาคล้ายๆแบบแตงกวาดอง มีแบบว่าเปรี้ยวๆเค็มๆนิดๆอืม แต่กรอบแล้วกินแล้วมันรู้สึกสดชื่นอ่ะ ดีมากเลย อืม
โอ้โห นี่ถ้าสั่งเผ็ดห้ามาแตกแน่นอน
อร่อยไหม เออ นี่ก็ยังเผ็ด นี่นี่ยังไม่ได้คน โอเค
小马对框框，这边也可以小马对框框哦，
อืม
在上面一点点，嗯，帮你好了，好，谢谢里面。
เออ โอเคเชียเชียมาแล้วทุกคน เราก็เออตั้งแต่ทางเข้าเลย <laughs> คือเขาให้แบบว่าลูดไปตรงนั้นใช่ป่ะ แล้วมันลูดไม่ได้ <laughs> อุ้ย เข้ามาก็อลังการนะจ๊ะ น้องเป็นหนอนทะเลจริงๆเหรอ อุ้ย แล้วน้องก็กระดุกกระดิกอยู่อย่างเงี้ย แล้วแบบมีหลายตัวมากเลยอ่ะ น้องหนอนอยู่รวมตัวกัน
โคตรเท่เลย
เออ
มีหลายสีด้วยนะเพิ่งรู้ว่ามีหลายสี
เขาแบบว่า น่ารักเดีย อืม ทางนี้สวยมาก ปลาว่ายกันเต็มไปหมดเลย โอ้น้องปลา โอ้ ทุกคน สวยมาก ใหญ่มาก โอ้ ปลากระเบน ข้างหลังเราอ่ะคือสวยมากปลาแบบว่าว่ายกันแบบเยอะมากเลยนี่จะบอกว่าเพิ่งจะเดินเข้ามาแค่แบบนิดเดียวเองนะยังดูแบบวูอลังการขนาดนี้อ่ะสวยจริงแล้วทุกคนเดินเข้ามาก็หูยตื่นเต้นกันทุกคนอ่ะเอาน้องหายไปไหนน้องหายไปอีกแล้ว <laughs> ทำไมน้องชอบหนีอ่ะเอ้าไวมาก
ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก มาแล้วขอกล้องหน่อยต้องยิ้มด้วย แน่เลยอ่ะโอ้หงายท้อง
เอา
การเลือกดูไกลๆอยู่
ตรงนี้เขาต่อคิวถ่ายรูปกับ jellyfish กันทุกคน สวยนะ นี่ตรงนี้ทุกคนเสียงจะดังนิดนึงนะ แต่ว่าเราเข้ามาตรงที่แบบว่าเป็นโซนแมงกะพรุนน่ะ คือเขาจะอยู่เป็นตู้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 อย่างเงี้ยสวยมาก โอ้ยสวยมากเลยอ่ะ แมงกะพรุนตู้ข้างหลังคือแบบกลมๆ เดี๋ยวเขาก็จะมีแบบเปิดไฟสีนู้นสีนี้นะแต่นี่คือสวย เหมือนเข้ามาอยู่ในโลกใต้น้ำอ่ะ ทุกคนสวยมากๆเลยอ่ะ อืม คือจะบอกว่าอยู่ตรงนี้ได้ทั้งวันเลยนะ เพราะว่ามันแบบว่า อยู่แล้วรู้สึกแบบเย็นแบบสบายเหมือนเหมือนเราอยู่ใต้น้ำจริงๆอะไรอย่างเงี้ยอืม ดูน้องแมงกะพรุนคือเยอะมากอ่ะ ดี อันนี้เป็นสีแดงคือสวยมากอ่ะ อุ้ยต้นโซนนี้เป็นโซนน้อง penguin อ้าน้องน่ารัก
น่ารักไหม
น้องน่ารักมากเลยอ่ะ
ก็เคยเห็น penguin เลย penguin เหงาๆอ่ะโอ้มาหามาหา
น้องจะเดินมาหาเหรอ <laughs> ตัวนี้ชื่อ private เหรอ
ใช่
น่ารักจังเลยอ่ะ เออ
ยืนโชว์ตัว
ฝั่งนี้เขาเป็นนายแบบไงบอกแล้ว นี่ มาดูคนนี้ดิ นอนอยู่ตั้งนานน่ะ นอนนานมากแล้วไม่ยอมลุกไปไหนเลยอ่ะ น้องนอนอาบแดด <laughs> ข้างหลังก็คือแบบว่ายน้ำกันสนุกมากอ่ะ เขาจะแบบว่ามีมีอุโมงค์ตรงเนี้ยที่เป็นท่ออย่างเงี้ยแบบมุดขึ้นมุดลงอ่ะ
ถ้าทายจะเก่งจัง
<laughs> น้องน่ารักมาก ส่วนฝั่งทางนี้ข้างหลังเรานู่นเขาเดินโชว์ตัวกันเต็มไปหมดเลยนะ ฝั่งนู้นจะเป็นสายเก๊กไงเออ ฝั่งทางเนี้ยเป็นสาย extreme นี่สาย extreme ก็คือมุดขึ้นมุดลง <laughs> น่ารักน่ารักมาก มีโซนด้านนอกตรงนี้นะทุกคน แต่น่าจะแบบว่ามีโชว์แบบเป็นรอบๆอ่ะอืม
โชว์เสร็จแล้วด้วย
ใช่ อุ้ยน้องอุ๋งอุ๋งอยู่นู่นในน้ำเลย ออกมาโซนด้านนอกแล้วนะทุกคนนี่ สว่างมาก วันนี้คือแดดฝั่งทางนู้นก็มีหนึ่ง น้องไม่ร้อนเหรอ
ชอบแดดดิ
เออ เราเดินตากแดดเราก็ยังร้อนนะ แต่มันก็ไม่ได้ร้อนมาก เพราะว่า มันยังแบบว่าหนาวหนาวอยู่
ไม่ไม่
น้องไม่ตื่นมาดูคนเลยเหรอ
เหนื่อยแล้วรับงานทั้งวันแล้วนี่บ่ายสามแล้วนะ พอเถอะ
เราเดินมาตรงนี้นะ เป็นโซนของน้องคาปิบาร่า กำลังกินหญ้าแห้งแน่เลย อีกตัวหนึ่งนู่นนอนอยู่ไกลๆตรงนู้นเลย วันนี้อากาศดีด้วยนะ แบบว่าน้องมานอนอาบแดดแน่เลยอะเพราะ อากาศไม่ได้หนาวมาก แต่ลมพัดดีมากเลย ว้าว เก่งมาก เราเดินออกมาแล้วนะ ตรงโซนทางออกเขาก็จะมีของที่ระลึกขายด้วยนะทุกคน เยอะมากเลย เดี๋ยวเรากลับมาเอากระเป๋านะทุกคนที่เราฝากล็อกเกอร์เขาไว้ เลือกภาษาไทยแล้วก็มันจะมีกดแบบฝากกลับออกไปใช่ป่ะเรากด ออกไป อ่าได้แล้วสแกนปุ๊บมันก็จะบอกว่าหมายเลขของเราอ่ะเปิดได้แล้วนี่ เราก็เอากระเป๋าลงมาเลย ชิบ ได้เวลาแล้ว ป่ะได้เวลากลับไทยกันแล้วนะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปของเราก็อย่าลืมนะ กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย